หวัดดีครับพี่น้องครับ บรรดาอาจารย์หลายๆ ท่านที่มักในการต่อนกเขานะครับ มื้อนี้ช่วงเช้าฝนตกครับ ช่วงมาฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 เห็นสิงาดๆ ก็เลยออกมาครับ ส่วนเซียนร่องกับท่านรองนั่น มื้อเช้านี่ถามว่าสิไปไถไฮ่รับจ้างว่าซั่น ผมก็เลยออกมาผู้เดียว เจ้าเพชรหนองท่มมาใส่ไว้นี่ครับ ก็ได้ยินเสียงเพิ่นคูอยู่ผู้เดียวสามสี่ยกครับ แต่บ่ได้มีเสียงนกป่าตอบ หรือเพิ่นคูใส่หยัง กลับมาฮอดหมายแล้วก็เลยโทรหาท่านรองกับเซียนร่องก็บ่รับโทรศัพท์ครับ ช่วงออกมามันมืดครึ้มครับ เดี๋ยวนี้มืดครึ้มฝนตกครับ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่งงาดเนาะ ใส่นกไว้ก็ฝนฮ่ำ ก็บ่แฮงปานใดครับ พอฮ่ำเข้าคน <laughs> เพราะเขาเจ้ายากๆ นี่ล่ะ สิอวยเมือล่ะครับ มิดอิงติ่งอยู่ ฟ้าฝนมาจังใดบุ เอาไปพี่น้อง พุ้นไปเบิ่งนำกันครับ อยู่พุ้นละ ช่วงนี้ก็สิบ่ได้ตั้งกล้องครับ เพราะว่าขากล้องมันหัก ตัวล็อกโทรศัพท์ติดกล้องน่ะมันหักครับ ก็เลยบ่ได้ใช้ ก็สิมีแต่โทรศัพท์นี่แหละครับ ถ่ายเอา เฮ้ย หมานบ่หมานเนาะ รถจอดไว้พี่ ไปครับ เมือครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ใส่ไว้ต้นเสือกนี่ครับ ง่าต่ำๆ ดอก บอกมันต้นเสือกอยู่กลางป่าเขา เขาเจ้าก็เลยบ่ลง บ่กล้าลง ปรับแสงซอยเอาครับนี่ มันมืด ใส่ไว้ง่าต่ำๆ นี่ครับ นี่ ง่านี่ต่ำๆ นี่ล่ะ เฮ้ย เขาอันนี้เขาที่แม่นเขากลางเขาเจ้าครับ กำลังซุ่ม แต่ว่ามันคือเป็นสองชั้นพุ้น <laughs> ออกจากบ้านมาก็ประมาณ 3 โลครับ บ่ไกล ว่าบ่มีหมู่ก็เลยออกมาเลาะมันบ้านนี่ล่ะ เอาตัดภาพไปใต้ต้นพุ้นละพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไว้เทิงนี่ เสียงเพิ่นเนี่ย ง่าต่ำๆ นี่ครับ เพราะว่ามันเสียงเพิ่นคูอยู่ผู้เดียวสองสามยก แต่ว่าคือยังบ่นี่มีเสียงนกป่าตอบหรือจั่งใด เรียบร้อยครับผม โอ้ หมานคือเก่าครับ กับเจ้าเพชรหนองท่มครับ ออกมื้อใดก็บ่ผิดหวังครับ ถึงคิวนี่พี่น้อง เห็นบ่ครับนั่น พะเนียดลั่นแล้วครับ เห็นแต่หัวนกพ่อว่ออยู่นี่ นี่ครับ หัวนกครับนี่ โอ้ หมานอยู่ครับ มาผู้เดียวก็หมาน เสียงเพิ่นคูสามยกสี่ยก แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงนกป่าครับ บ่รู้ว่าเสียงอีหยัง แล้วก็เรียกครับ หลังจากนั้นก็มีแต่เรียก นี่ นี่ครับ เห็นหัวพ่อวออยู่นี่ บัดที่ได้บินมาคือนกเจ้าตัวครับนี่ เลาะบ้านนี่สายเหนียวพี่น้อง เอา ขอโอกาสตัดภาพตอนเอานกลงเลยเด้อครับ <laughs> หมานหมาน สภาพอากาศก็มืดครึ้ม หมานอยู่ เอานกลงก่อนพี่น้องบาดนี้ นี่ครับผม เมบเอ็ดเลดเลยครับ เมบเถนเลยบาดนี้ จักเสียงหยัง บ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่พร้อม ผมว่าสิเอาเมือแล้วล่ะ ขนเต็มเลยพุ้น ฝนตกลิ้นครับ นกดิ้นก็ขนเต็มเลย นี่ครับ เจ้าเพชรหนองท่มครับ พ่อแอ้เพิ่นแบ่งมาให้ อายุกรงก็ 4 ปีแล้วล่ะพี่น้อง 4 ปีกว่าแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเกิดอุบัติเหตุ ไม้สาวพาหลุดจากกกไม้ตกลงมาก็มาพักอยู่ 10 กว่ามื้อครับ หลังจากนั้นก็เอาออกมาทดลองเบิ่งก็ท็อปฟอร์มขึ้นมาคือเก่าอยู่ ได้เรื่อยๆ เนาะ เอา ก็พอได้ออกต่อนำหมู่เพิ่นก็พอบ่ได้กำแข้งกำขานำเพิ่นครับ อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ นี่ สิอวยเมือแล้วครับบาดนี้ ขอเวลาปลดนกก่อนเนาะพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ มาคนเดียวบ่มีคนถือกล้องให้ อ้าวครับ เอาเข้าถุงเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ อุ่นใจแล้ว ได้เข้าถุงเนาะครับ ฝนตกลิ้นเนาะ นก ฝนตกลิ้นนกติดเพนียดมันละขนโลนไว้ครับพุ้นน่ะ เต็มเลยครับ โอ้ โลนคักแท้ เอา บ่รู้เสียงหยัง ไปเลี้ยงลองเบิ่งก่อนครับ ถ้ามันบ่ผ่านก็ปล่อยครับ เนาะ กลับเมือบ้านแล้วครับ สภาพอากาศบ่ดี กับเจ้าเพชรหนองท่มนะครับ นกเสียงกลาง คารม ขัดหนุนมีครบอยู่ครับ นี่เพิ่นนี่ เมือบ้านแล้วครับ บาดนี้ครับ ไป กับเจ้าเพชรหนองท่มครับ นี่ เฉลยเพิ่น โอ้ คือดิ้นแท้ล่ะ ออกมาช่วงบ่ายๆ กะพอได้กำขาอยู่ครับ หนึ่งแต้มครับผม เจ้าเพชรหนองท่ม กลับแล้วครับ เอาจังซั่นคลิปนี้ผมขออำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาโดยตลอดครับ กราบขอบพระคุณครับ อาจารย์ทุกท่านครับผม FC ทุกคนครับ สวัสดีครับ